สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Memoler แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เมย์จะพาทุกคน ไปเที่ยวอีกแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับเมย์จะพาทุกคนไปที่วัดนะครับก่อนที่จะไปวัดเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนนะครับโอเค ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเลยครับ ทุกคนตอนนี้เมย์ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ได้ข้าวมาสามถุงถุงละกิโล ใส่กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เมย์จะไปขึ้นรถอาจจะไปขึ้นบัสนะครับ ขึ้นบัสแล้วก็ไปเปลี่ยนเราขึ้นน่าจะขึ้นสองสองต่อนะครับ พอดีเราเดี๋ยวไปไม่ถึงโอเคเดี๋ยวไปขึ้นบัสก่อนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เมย์อยู่ที่ ป้าย bus stop แล้วนะครับ สำหรับ อ่า บัสที่เราจะขึ้นนะครับพอดี ยังไม่มานะน่าจะขึ้น number ที่เจ็ดสิบนะครับเพื่อไป เปลี่ยนอีกทีไป get off ลง เออเรายังจำไม่ได้เหมือนกันเราไปดูใน จี พี เอส นะครับค่อยเปลี่ยน อีกคันหนึ่งแล้วก็ไปลงแล้วก็เดินต่ออีกประมาณ เกือบหนึ่งกิโลครับผม โอเคตอนนี้เรารอรถก่อนนะครับ ตอนนี้เมย์ลงมาที่ป้ายรถเมล์นะครับอยู่ที่ อะไรเนี่ย คารามาคาราเมียสตรีทนะครับผมแล้วก็รอสายสามสองหนึ่ง โอเคตอนนี้ เก้าโมงกว่าๆน่ารถมา ประมาณสิบโมงประมาณสิบโมงได้ครับเดี๋ยวนั่งรอรถ ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เมย์ขึ้นรถมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับขึ้นบัสมาอีกแล้ว กำลังเดินทางไปต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา go to วัดลาวครับผม ทุกคนตอนนี้เมย์ลงจาก รถเมล์แล้วนะครับกำลังจะข้าม สี่แยกแล้วก็เดินไปอีกเก้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับถึงวัดลาว โอเค เดินกันต่อครับ ว่าไปแล้วนะครับคือเมย์โคตรชอบเลยบรรยากาศวันที่ฝนไม่ตกของนิวซีแลนด์นะครับนี่ แล้วท้องฟ้าแล้ว บรรยากาศคือสวยมากอะครับ ฟังเสียงนกร้อง เสียงรถ คือเรานั่งรถเมล์มาคือดู อ่าบ้านเขานะครับสถานที่ก่อสร้าง building ต่างๆนี่คือ ดีมากอะครับบรรยากาศโคตรดีเลย โคตรชอบเลย แล้วก็ เค เอฟ ซี นะครับมี อยู่เกือบ ทุกมุมเลย ตามที่เมย์นั่งรถเมย์มาแล้วก็ ดูตามบริเวณถนนข้างๆถนนนะครับริมทาง เค เอฟ ซี นี่มีเกือบทุกจุดเลย นิวซีแลนด์ <laughs> เออ ช่วงนี้เมย์ ปิดเทอมแล้วนะครับ พอดี วันนี้ก็รอๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสว่างๆประมาณเดือนหนึ่ง ก็หาสถานที่เที่ยวไปก่อนนะครับ ก็เอาใกล้ๆโอ๊กแลนด์เนี่ยแหละ ไม่เอา ไม่เอาไกลหรอก ไม่มีโอกาสได้ไปเลยหิมะแรกก็ไม่เห็นเลย โอเคไม่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาส เดี๋ยวเราไป โอเค ตอนนี้เรามาเที่ยวใกล้ๆโอ๊กแลนด์ ไปแถวพิพิธภัณฑ์ มาวัดไทยวัดลาวนี่แหละครับวัดไทยเราไปแล้วตอนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวมาดูวัดลาวเป็นยังไงนะครับ เออวันนี้เมย์มาวัดลาวนะ ลืมบอก ปกติคนที่เขามากันเขาก็จะมาแบบ รถ ส่วนตัวนะครับ เราไม่มีนะ เราเลยต้องนั่งรถเมล์มา ที่จริงมันมี train มาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ต้อง เดิน ต่อเหมือนกัน เหมือนกันกับบัสนี่แหละครับ เราก็เลยนั่งบัสมา เมื่อกี้นี่มีเห็นวิวบรรยากาศตรงฝั่งนู้นนะครับ สวยมาก <laughs> เออ นี่แหละ ที่จริงแถวนี้ก็สวยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยอะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบบ้านคนนะครับครับฝั่งนู้น อันนี้น่าจะเป็นวัดแล้วนะผมว่า เดี๋ยวเมย์ไปหาทางเข้าก่อนนะครับ ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน วัดลาว โอเค เราถึงแล้วนะครับ วัดลาว วัด Lao Buddharam โอเคเดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับ
อืม
ทุกคนตอนนี้
มันต้องมีครับ
เมย์อยู่ที่วัดลาวนะครับ แล้วก็มากินพาถอยด้วย
มาเลยกินข้าว
มากินข้าว เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ นี่ครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวไปกินพาถอยกันนะครับ
อ่า ดอกไม้ผู้สาวอยู่วัดนี่บ่
อยากอีกแล้วครับทุกคน
ดอกไม้หยัง
ตำนานมากินพาถอยที่วัด น่ากินมาก ทุกคนคือเมย์ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ กินข้าวด้วย อะไรเรียบร้อยด้วยที่วัดเรา happy สุดเลยวันนี้ แล้วก็ พี่เขาจะไปส่งที่บ้านรถเมย์ด้วยนะครับ โคตรโชคดีเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านรถเมย์ครับ
เตาแก๊สคอยไปสองอันนะสั่งสองอันหาสองอัน
เออลืมแล้วดิเอาแล้วว่ะ
ลืม
ลืมเลย
นั่ง นั่งรถยนต์
นั่งรถกลับบ้าน
ครั้งแรก นั่งรถยนต์ครั้งแรกที่นิวซีแลนด์ครับผม
ที่นี่สิแหละ
ครั้งแรกจริง
ใส่
นี่ครับ
หน่อยสิ
ครับผม sorry ครับ sorry
ไม่ไม่ใช่เมืองไทยเมืองลาวนะครับ
sorry ครับ
ที่นี่ไม่ใส่เข็มขัดเขาคักก็เมืองไทยอีกบอกว่า
เดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยเรื่องสวัสดิการกันนะครับ
เมืองไทยยังมีอันนั้นอย่างก็มันมีอันนั้น
เบี้ยผู้สูงอายุ
อันอันธรรมะอาธรรมมันก็ต่างกันเมืองลาวก็ได้มีเงินอันเกษียณได้ คนเฒ่าคนแก่บ่ได้มีกินที่เมืองไทยได้
ทุกคนตอนนี้เมย์มารอรถจะกลับที่ห้องแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว vlog นี้น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามารอขึ้นรถเมล์แล้วก็กลับเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Memoler ด้วยนะครับ สำหรับ vlog นี้สวัสดีครับ